ครับสวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม World Fishing นะฮะ หาเกมตกปลามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ล็อกอินก่อนแล้วกัน ไปครับ เป็นเกมแนวตั้งนะครับ มาดูบรรยากาศในเกมครับว่าภาพแล้วก็ gameplay จะดูดีแค่ไหนนะครับ โอ้ภาษา ญี่ปุ่นเลยครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ครับ มาแล้วนะ อันนี้เขาแนะนำ วิธีการตกครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับอ่ะเปิดฉากมาทำไงเอ่ย ฟึบ เอาละนะครับ อุ้ยทะเลไทยหรือเปล่านะ ปาไป แล้วก็ ลองดูดีกว่าครับ ดูที่เขาสอนแล้วไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ หมุนเหรอ เฮ้ย ได้แล้วเหรอ แล้วยังไงเก็บปลาไงเนี่ย อ๋ออันนั้นมันเหยื่อเว้ย นั่นมันเหยื่อครับ ชึบ หมุนหมุนไหมหมุนไหม เอ้ยขาดเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ พาไปใหม่ ฮึบ ระวังอย่าให้ไอ้หลอดม่วงมันหายไป เอ้ยระวังขาด เอาได้แล้วครับ นี่ ฟึบ โอ้โหปลาเกรดบีเหรอ ประมาณนี้ครับเบิร์นะครับ โอเค การตกก็จะประมาณนี้ครับมาดูเมนูต่างๆของเกมครับ เมนูแรกคืออะไร อ๋อเป็นด่าน แต่ละด่านหรือเปล่ามีด่านเยอะอยู่นะ 3-4 ด่านนะครับ ภาพก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ อันที่2เป็นอะไรครับ เป็น เบ็ด อุปกรณ์ของเราหรือเปล่านะใน ตะกร้าเรานะครับ เมนูที่3 โหลดช้านิดนึงนะ เมนูที่ 3 จะเป็น Basic Training Training ต่างๆนะครับ วิธีการเล่นละมั้งนะฮะ ก็น่าจะเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ต่อไปเมนูที่ 4 คือ Home นะครับ คือการตกนั่นเอง ตัวนี้มันสามารถเลือกด่านได้เลยไหม นี่คืออะไรวะ ตัวนี้ skill skin skill หรือ skin วะ skill อ๋อ skill ครับ มี skill ด้วยครับ ส่วนตัวนี้ เบดให้ทำอะไร อัปเดตเหรอ อัปเดตเลเวลเบดเอาเปิดแพ็คเหรอ ปิดไปก่อน งง อันนี้ก็ shop นะครับ ต่อไปก็เป็น shop ประมาณนี้นะครับ ในนี้มีของใหม่คือตัว N พวกนี้ New item ใหม่นะครับ โหลดช้านิดนึงนะฮะ อันนี้เราทำเฮ้ย มันใช้เงินในการอัปเดตเหรอ เนี่ยเงินเราลดลงเรื่อยๆครับ เทรนนิ่งต่างๆ แสดงว่ามันเป็นการอัพเหรอ โอเค ลองเปลี่ยน location ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ลองตรงนี้ดิ ล็อกอยู่ มัน delay นิดนึงนะ Challenge เดี๋ยวนะครับ เราจะเล่นด่านนี้ได้ยังไงวะ อันนี้เหรอ โอเค เราไม่มีไอเทมเพื่อปลดล็อกฮะไปสิ ไปสิ ไปสิ ยังเลือกด่านไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่กดตรงนี้ต่างหากครับ ด่าน มันยังไม่ปลดล็อก ได้ด่านเดียวก่อน โอเคครับ เข้าใจละ งั้นก็อีกสักทีหนึ่ง ชึบ เอาละ รอบนี้แหละ ตัวใหญ่ๆเลย ชึบ เอาละครับ พยายามเลี้ยงให้ไอ้แถบสีม่วงไม่สุดแล้วก็ไม่ลดสุด ไม่ขึ้นสุดแล้วไม่ลดสุดครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เลี้ยงไว้ แล้วก็ อุ๊ย เอาแล้วครับ ได้แล้วนะครับ ฟืบ นี่ 2 ดาวเกรด B ครับ ประมาณนี้ครับ World Fishing นะฮะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็โหลดมาเล่นดู อย่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเค เจอคลิปใหม่ๆ ไม่ใช่ เจอเกมใหม่ๆที่น่าสนใจจะเอามานำเสนออีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม